สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Carl F. Bucherer Manero Peripheral BigDate เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางแบรนด์ Carl F. Bucherer เลยนะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ได้ส่งมาให้ผมได้ลองใช้งานนะครับ แล้วก็เอาไปทดสอบเอาไปรีวิวได้เต็มที่เลยนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เรียกว่าใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรือนนี้จากการใช้งานจริงนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งนาฬิการุ่นนี้นะก่อนอื่นผมต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงก่อนก็คือเดิมทีอ่ะแบรนด์ Carl F. Bucherer เขาจะมีนาฬิการุ่นหนึ่งนะครับชื่อ Manero Power Reserve โดยที่รุ่นนั้นเนี่ยก็เป็นรุ่นที่หน้าตาจะคล้ายๆกับประมาณนี้นะครับ ก็ลักษณะการวาง layout เนี่ยจะมีความแบบไม่สมมาตรนะครับ มีการวางช่องวันที่ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีการเล่นสีหน้าปัด gradient เนี่ยค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับชื่อว่ารุ่น Mister Blue แล้วก็ Mister Green โดยที่ผลิตมาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เรือนเท่านั้นนะครับ หน้าตาคือดูดีมากนะ แล้วก็เป็นเรือนในตำนานรุ่นหนึ่งเลยอะของทางแบรนด์นะครับ เรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ทางแบรนด์เองเนี่ยก็เห็นว่าโอเค เราเอาเรื่องราวของรุ่นนั้นเนี่ยมาผลิตใหม่ดีกว่านะครับทำให้แบบมัน modern มากขึ้น แล้วก็มีการปรับปรุงหลายๆอย่างเนี่ยให้มัน clean ขึ้นดูสวยงาม แล้วก็เรียบง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็เลยออกมาเป็นรุ่นใหม่ Manero Peripheral BigDate นั่นเองนะครับ โดยที่จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับแน่นอนว่าเพื่อนๆเนี่ยพอมองหน้าปัดปั๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมี Big Date หรือว่าช่องวันที่ขนาดใหญ่อะที่แบบอยู่ด้านบนซ้ายเนี่ยที่เด่นมากๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะก็คือเรื่องของ Power Reserve Indicator ที่แบบมันก็จะเป็นตำแหน่งที่มันดูมีความเยื้องๆกับตัวช่องวันที่หน่อยนะครับ คือเรียกว่าเรือนนี้หน้าปัดมันมีความกระจายขององค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันดูแปลกตาดีมากเลยนะครับ ไม่เน้นความสมมาตรหรือว่าไม่เน้นการวางตำแหน่งแบบนาฬิกาทั่วไปเลยนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างจะแปลกแหวกแนวเลย โดยที่ตัวรุ่นใหม่นี้เนี่ยก็จะมีมาให้เลือกสองสีนะครับ ก็คือสีฟ้าตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นสีเขียวอมเทาๆนะครับ ซึ่งสีเขาเนี่ยมันจะมาแนวแบบตุ่นๆเลยนะ คือแบบมันจะไม่ได้มาแนวสดใสขนาดนั้นนะครับ สีจะมีการ drop shade แล้วก็คุมโทนมากๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูนะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยลองเอาตัวนี้ไปเทียบกับตัว Manero Power Reserve รุ่นเดิมเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นภาพเทียบให้ดูนะครับ เราจะรู้สึกว่าตัวเดิมอ่ะมันจะมีการเล่นเส้นสีขาวๆนะครับ ล้อมรอบหน้าปัดล้อมรอบกรอบนะครับ แล้วก็มีการเล่นแสงที่แบบสีสันมันจัดจ้านมากอ่ะ ซึ่งบางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันแบบดูเด่นแล้วก็หน้าปัดมันดูมีเส้นสายเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามีความ clean กว่ากันแบบมากๆเลยนะครับ คือดูเรียบร้อยดูแบบสะอาดสะอ้านดูนวลตาสุดๆนะครับ โดยที่หลักๆที่มันจะเปลี่ยนไปมากๆเลยก็คือเรื่องของตัวกรอบนี่แหละที่แบบกรอบมันจะไม่มีเส้นล้อมรอบละ มันก็จะดูเนียนกับหน้าปัดไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าหน้าตาเรียกว่าเป็นสไตล์แบบร่วมสมัยนะ คือมีความคลาสสิกอยู่นะครับจากการที่วาง layout แบบนี้นะ ส่วนความ clean ความสะอาดสะอ้านของหน้าปัดเนี่ยก็ทำให้นาฬิกามันดูแบบไม่ได้เก่าย้อนยุคมากเกินไปนะครับ ถือว่าผสมผสานได้เป็นอย่างดีเลยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับ คือเรื่องของดีไซน์ตัว ลวดลายหน้าปัดนะครับ ปกติเนี่ยเราจะเห็นลาย sunburst ที่แบบมันจะเป็นเส้นวิ่งแบบอย่างเงี้ย แต่ว่าสังเกตดูดีๆนะว่าลาย sunburst ของตัวนี้มันจะเหมือนเป็นการเล่นวงจากจุดศูนย์กลางอะ่ะ แล้วก็ขยายวงไปเรื่อยๆนะครับ ออกไปเรื่อยๆ เป็นวงวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคลื่นน้ำนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆลองนึกภาพว่าเป็นแอ่งน้ำหรือว่าเป็นทะเลอะที่มีการ drop น้ำลงไปหนึ่งหยดนะครับ ติ๋งลงไปนะครับ น้ำเนี่ยมันก็จะกระเพื่อมนะครับ เป็นเส้นวงกลมแล้วก็กระจายออกไปนะครับ เป็นคลื่นกลมๆไปเรื่อยๆอ่ะไอ้ตัวเนี้ยก็ reference มาจากคลื่นน้ำตรงนั้นนี่เองนะครับ ก็ถือว่าเป็นลาย texture หน้าปัดที่แบบมันเท่มากนะ ไม่ค่อยได้เจอเลยนะ ยิ่งซูมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าเป็นคลื่นเส้นๆกลมๆมาแบบนี้เลย ถือว่าสวยงามมากๆนะครับตรงนี้ โดยที่อีกจุดเด่นหนึ่งของหน้าปัดเนี่ยก็คือตัวเข็มวินาทีด้านล่างนะครับ คือเรือนนี้เขาจะใช้เข็มวิเป็น small second ตรงนี้นะครับ เป็น sub dial นะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็เป็นองค์ประกอบการอ่านวันที่ power reserve อะไรกันไปนะครับ โดยที่ตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยเป็น ซี เอฟ บี เอ สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องตระกูล peripheral นะครับที่พัฒนามาจากตระกูล ซี เอฟ บี เอ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ คือรุ่นก่อนเนี่ยที่เป็น power reserve เนี่ยมันใช้เครื่องเก่าอยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็อัปเกรดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยอยากให้ดูมากเลยนะครับว่าความเป็น peripheral เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีการหลบตัวโรเตอร์เนี่ยไปอยู่ด้านขอบๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะว่าที่มันจะมีเขียนว่า Carl F. Bucherer เนี่ยตัวนี้มันคือตัวโรเตอร์นะครับ เหมือนประมาณว่าเป็นวงแหวนอะรอบดวงดาวนะครับ แล้วก็เวลาหมุนน่ะมันจะทำให้ตัวโรเตอร์ไม่กวนตัวเครื่องเลยนะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยเพื่อนๆเห็นปั๊บนะจะรู้เลยว่าโอ้โหมันเป็นคุณภาพการผลิตที่มันสูงมากจริงๆนะครับ คือมันเป็นเครื่องระดับแบบหลักหลายๆแสนหลักล้านอยู่แล้วนะครับ ความสวยงามนี่คือสุดยอดมากนะ แล้วพอมันแบบไม่มีโรเตอร์มากวนมากอ่ะ มันก็ยิ่งทำให้เราเห็นความงดงามตรงนี้ได้ชัดมากขึ้นนะครับ คือจริงๆการที่จะทำให้โรเตอร์มันไม่กวนเครื่องเนี่ยมันทำได้สองวิธีนะ แบบแรกนะครับก็คือใช้ไมโครโรเตอร์นะครับ ก็คือเป็นโรเตอร์อันเล็กๆอ่ะที่ขนาดเท่ากับพวกกระปุกลานแบบนี้แปะอยู่ด้านในเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะหมุนขึ้นลานไปนะ แต่ข้อเสียของไมโครโรเตอร์มันมีอย่างหนึ่งก็คือจังหวะการหมุนอะรอบมันได้ไม่เยอะนะครับ คือมันต้องอาศัยการหมุนรอบแบบค่อนข้างจะมากหน่อยอะสำหรับการขึ้นลาน แต่พอมันเป็น peripheral เนี่ยมันใช้รอบเท่ากับพวกโรเตอร์ทั่วไปนะครับ คือแบบไม่ต้องหมุนถี่ไม่ต้องหมุนเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าวงรอบมันใหญ่นะครับทำให้มันก็เป็นระบบเครื่องแบบหนึ่งที่มันโชว์ความสวยงามของกลไกได้ดีที่สุดอย่างหนึ่งของโลกเลยนะครับ ส่วนตัวสเปคเครื่องเนี่ยก็ไม่ได้ธรรมดานะ เป็น ซี โอ เอส ซี นะครับ หรือว่า Clock Certify เลยนะครับ ก็เดินแม่นยำระดับโครโนมิเตอร์เลย แล้วก็การสำรองพลังงานเนี่ยทำได้ ห้าสิบห้า ชั่วโมงนะครับ ความคลาดเคลื่อนต่อวันเนี่ยก็ลบสี่ถึงบวกหกต่อวันนะ ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวกระจกเนี่ยให้มันเป็น sapphire crystal นะครับที่ตัดแสงมายังกลางๆนะ คือหลายๆมุมเนี่ยทำได้แบบค่อนข้างจะโอเคนะครับ คือเราเห็นความพยายามของเขาแหละว่ามันใส่ anti reflect coating มา แล้วก็ มีการเหลือบๆแบบฟ้าๆม่วงๆมาแบบนี้นะครับ แต่ด้วยความที่กระจกมันทรงโดมแบบนี้ยังไงเราก็จะเห็นพวกการสะท้อนมาบ้างอยู่แล้วนะครับ อย่างอันนี้นะก็จะเห็นพวกเงาวัตถุรอบๆที่มันสะท้อนเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอาจจะมีการสะท้อนอยู่บ้างนะ ยังไม่ได้ตัดได้เกลี้ยงมากนะครับ ส่วนวัสดุด้านหลังก็ให้มันเป็นกระจก sapphire ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าใส่ใจดีใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ยด้านหลังเขาอาจจะให้มาแบบเป็น mineral crystal นะครับ ยังไม่ได้เป็น sapphire หน้าหลังนะ แล้วก็สเปคการกันน้ำเรือนนี้ทำได้ สามสิบ เมตรนะครับคือจริงๆก็กันได้ไม่เยอะมากนะ เรียกว่าเน้นเรื่องความสวยงามซะมากกว่านะครับ ส่วนการใช้งานตัวเครื่องเนี่ยเม็ดมะยมสามารถหมุนเพื่อขึ้นลานด้วยมือได้เลยแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถดึงออกมาทีนึงนะครับ แล้วก็เป็นการหมุนตั้งวันที่ได้เลย ซึ่งการหมุนตั้งวันที่เนี่ยสังเกตดูนะครับว่าเวลาวันที่มันขยับอ่ะมันเท่มากเลยนะครับ คือวันที่อ่ะด้วยความที่มันเป็น Big Date อ่ะมันจะแยกช่องกันระหว่างเลขด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ คือแบบด้านซ้ายอ่ะมันจะเป็นจานที่แบบเป็นเลขหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็เป็นหนึ่งถึงศูนย์นะครับ เวลาเราหมุนปรับวันที่นะ มันก็จะกระดิกแบบเร็วๆแบบนี้เลยนะครับ feeling นี่คือแบบสัมผัสได้เลยนะว่าเป็นนาฬิกาแพงมีราคานะครับ แล้วก็ผมชอบมากเลยตอนที่วันมันเปลี่ยนอ่ะเป็นแบบ สิบเก้า ไป ยี่สิบอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีการกระโดดพร้อมกันสองตัวเลขนะ แบบนี้นะ ลองสังเกตดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มันสวยงามแล้วก็มันได้กลิ่นอายความเป็นนาฬิกา mechanical สุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเท่มากนะ แล้วก็ถ้าเกิดหมุนลงนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนชื่อวันตรงด้านล่างตรงนี้ ก็เท่ดีเหมือนกันนะครับ คือมันก็เป็นอะไรที่ตำแหน่งมันดูไม่ค่อยธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ คือแบบมันมีการวางซ้ายวางเยื้องบนเยื้องล่างนะครับ คือคนที่ใช้งานนาฬิกาแบบสมมาตรมาบ่อยๆอ่ะ มามองเรือนนี้จะรู้สึกแบบแปลกตาแล้วก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่เลยนะครับ ปรับตัวกันประมาณนึงอะนะครับ แต่ถ้าเกิดปรับตัวได้ปั๊บนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับ ส่วนการดึงแม่มยมออกมาจนสุดเนี่ยก็เป็นการหมุนตั้งเวลาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆนะ ฟังก์ชันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตามันจะดูแบบ complication มากนะ แต่ว่าในการใช้งานจริงอ่ะเราตั้งค่าเหมือนแบบนาฬิกาทั่วไปเลยนะครับ ถือว่าการใช้งานเนี่ยสะดวกสบายดี ส่วนตัวเรือนเนี่ยก็เรียกว่ามาในสไตล์เอกลักษณ์ของ Manero เลยนะครับ คือตัวขอบ bezel อ่ะสังเกตดูนะว่าเขาจะมีการเล่นโค้งมาแบบนี้ คือจะแบบมีความเว้าๆเข้าไปนิดนึงอ่ะ ไม่ได้เป็นขอบที่นูนออกหรือว่าตัดตรงๆนะครับทำให้นาฬิกาเนี่ยมันดูมีมิติ แล้วก็ดูหน้าปัดเนี่ยมันมีความสูงขึ้นมามากๆเลยนะ คือเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของดีไซน์ของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวเคสการขัดเงาเนี่ยทำมาได้ดีมากอยู่แล้วตามมาตรฐานของ Carl F. Bucherer นะครับ เรื่องเหลี่ยมมุมต่างๆนานาเนี่ยทำมาได้คมกริบเลยนะครับ ส่วนเรื่อง case size เนี่ยเรือนนี้อยู่ที่ สี่สิบสอง มิล ความหนาเนี่ยอยู่ที่ สิบสองจุดหก มิลนะครับ แล้วก็ lug to lug เนี่ยผมขอวัดจากส่วน end link ที่ยื่นที่สุดเลยแล้วกันนะ อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดแปด นะครับ คือ end link เนี่ยมีการยื่นออกมาจากตัวเรือนอีกประมาณหนึ่งนะครับทำให้ lug to lug เนี่ยมันอาจจะดูมากหน่อยนะ แต่สังเกตดูว่ามันเป็น end link ที่มันโค้งลงมาแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ มันไม่แฟลตอะทำให้แบบเวลาอยู่บนข้อมันก็โอเคอะไม่ได้รู้สึกว่ามันกลางหรือว่ามันมีความแบนเรียบอะไรเลยนะครับภาพรวมตัวเรือนถือว่าใช้ได้นะ เป็นนาฬิกาทรงที่ใส่ใช้งานได้ดี แล้วก็ความโค้งเนี่ยถือว่าเหมาะกับข้อมือเล็กๆได้ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนตัวน้ำหนักเนี่ยเดี๋ยวผมลองชั่งให้ดูนะ คือเรือนนี้ผมตัดสายออกไปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ก็ยังตัดได้อีกหนึ่งข้อนะ แล้วก็มันจะมีข้อใหญ่ข้อเล็กมาให้ด้วยนะครับ สามารถตัดให้แบบพอดีข้อมือได้ไม่ยากเลยนะ อันนี้ถือว่าโอเคเลย น้ำหนักเนี่ยออกมา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กรัมนะครับ ก็ใส่ได้กำลังดีนะครับ ไม่หนักไม่เบาเกินไป ส่วนตัวสายเนี่ยมาในสไตล์ที่ค่อนข้างจะคลาสสิกหน่อยนะครับ คือสายแบบนี้คนที่ชอบก็น่าจะชอบไปเลยนะ ส่วนคนที่แบบไม่ชินหรือไม่โอเค ก็อาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยมันค่อนข้างจะมาแนวร่วมสมัยมากๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์กันไปนะครับ ส่วนผมทีแรกผมก็ไม่ได้แบบชอบสายสไตล์นี้มากนะครับ คือในการใช้งานจริงมันใส่สบายแหละ เพราะว่าสายมันโค้งแล้วก็วัสดุมันดีมากนะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากเนี่ยถ้าเกิดผมใช้จริงๆอ่ะผมจะไปแบบมองพวกสายผ้าหรือว่าเอาสายหนังอ่ะมาสลับเปลี่ยนใช้ซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อกันเลยนะครับ ข้อมือผม ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนนะครับ อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้ พอขึ้นข้อปั๊บเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาเรือนหนึ่งที่หน้าตามันดูค่อนข้างจะคลีนแล้วก็เรียบร้อยมากนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นแบบมันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่แบบมันวางตามมุมต่างๆที่มันแปลกตามากนะ แต่แบบมันประหลาดอย่างหนึ่งตรงที่ผมกลับรู้สึกว่ามันคลีนมากอะคือส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าช่องต่างๆของเขาอะสีเขาไม่เด่นนะครับ คืออย่างตัวช่องวันที่นะครับ ชื่อวันแล้วก็ sub-dial เนี่ย สีมันจะออกแนวแบบครีมครีมมนมนตุนตุนหน่อย ทำให้เวลาผมมองหน้าปัดแบบเร็วๆอย่างเงี้ย มันก็จะแบบรู้สึกว่าหน้าปัดสีมันกลืนแล้วก็เรียบเนียนไปเลยนะครับ คือถ้าเกิดกลับกันนะเขาให้ช่องวันที่แบบสีขาวมานะ เหมือนรุ่นเก่าอะที่มันเป็น Power Reserve นะครับ Mister Blue Mister Green อะไอ้พวกนั้นเนี่ยหน้าปัดมันจะดูรกขึ้นอีกประมาณหนึ่งเลย แล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่างมันเด่นขึ้นมามากๆนะครับ คือบางทีมันเด่นกว่าสีหน้าปัดด้วยซ้ำนะ แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นการปรับปรุงที่แบบทำให้นาฬิกามันดูแบบเรียบร้อยมากขึ้นนะครับ ไม่ได้ดูเด่นเตะตาเท่าไหร่อ่ะ ใครที่ต้องการนาฬิกาที่แบบหน้าตามันมีความ complication ซับซ้อนดูแบบไม่ธรรมดานะครับ ดูแบบเป็นนาฬิกาที่เฮ้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างซ่อนไว้แล้วก็เป็นกลไกชั้นสูงอ่ะ แต่ไม่ได้อยากจะได้ feeling ที่มันดูโอ้โหรกรุงรังมันดูเห็นแล้วแบบปวดหัวอ่านค่ายากอ่ะ เรือนเนี้ยถือว่าตอบโจทย์เรื่องพวกนั้นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ซึ่งเวลาเรามองหน้าปัดในการใช้งานจริงอ่ะ เวลาเรามองเวลานะ เราก็จะเห็นพวกตัวเลขแล้วก็ชื่อวันอ่ะได้ค่อนข้างจะชัดเจนดีนะครับ ถึงแม้ว่าสีมันจะกลืนกันนะ แต่ว่าการอ่านค่าก็ยังโอเคอยู่ ดังนั้นเนี่ยเรือนนี้มันก็เหมาะกับคนอีกประเภทหนึ่งที่ต้องอ่านเวลาหรือว่าซีเรียสเรื่องวันที่บ่อยๆนะครับ ก็จะใช้งานเรือนนี้ได้อย่างสะดวกมากนะ การเห็นตัวเลขใหญ่ๆแบบนี้เวลากวาดตาดูทีนึงมันแบบอ่านได้เลยอ่ะ ไม่ต้องมาคอยเพ่งหรือว่าใช้ไซคลอปขยายเลยนะครับ ถือว่าเป็นนาฬิกาที่ทำมาตอบโจทย์คนรักวันที่แหละ ก็ตามชื่อรุ่นเลยว่าเป็น Big Date นะครับ ใครที่กำลังมองหานาฬิกาสไตล์นี้อยู่ก็ลองไปดูเรือนนี้ได้นะ ส่วนราคาเนี่ยจากป้ายจะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปสอบถามที่ Carl F. Bucherer Boutique ที่เกสรพลาซ่าได้นะครับ ลองไปดูสีจริงอะนะครับ สีฟ้าสีเขียวนี่คือแบบสวยทั้งคู่เลย แล้วก็เขาจะมีรุ่นสายผ้าให้เลือกด้วยนะ คือสายผ้าเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากนะครับ แต่ว่าตอนที่ผมไปเอาเรือนนี้มาใช้งานอะสายผ้าแบบสั้นนะมันยังไม่มา แต่ว่าตอนนี้ทางบูติกเขาบอกว่าสายผ้าเนี่ยเราสามารถสั่งให้มันสั้นลงได้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งสายผ้าคือสวยจริงนะ อันนี้อยากให้ไปดูมากๆเลยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ